สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปิยภัทรสังชู กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนสามัคคีศึกษา วันนี้จะมาท่องบทเสภาสามัคคีเสวก ตอนวิศวกรรมา อันชาติใด ไร้สันติ สุขสงบ ต้องมัวรบรานรอนหาผ่อนไม่ ณชาตินั้นนรชนไม่สนใจ ในกิจศิลปะวิไลละวาดงาม แต่ชาติใด รุ่งเรืองเมืองสงบ ว่างการรบอริพล อันล้นหลาม ย่อมจำนงศิลปะสง่างาม เพื่ออารามเรืองระยับประดับประดา อันชาติใด ไร้ช่าง ชำนาญศิลป์ เหมือนนารินไร้ชมบรรโลมสง่า ใครใครเห็นไม่เป็นที่จำเริญตา เขาจะพา กันเย้ยให้อับอาย ศิลปกรรมนำใจ ให้สร้างโศก ช่วยบรรเทาทุกข์ในโลก ให้เหือดหาย จำเริญตาพาใจ ให้สบาย อีกร่างกายก็จะพลอยสุขสราน แม้ผู้ใด ไม่นิยมชมสิ่งงาม เมื่อถึงยามเศร้าอุรา น่าสงสาร เพราะขาดเครื่องระงับดับรำคาญ โอสถใด จะสมานซึ่งดวงใจ เพราะการช่างนี้สำคัญอันวิเศษ ทุกประเทศนานา ทั้งน้อยใหญ่ จึงยกย่องศิลปกรรม นั้นทั่วไป ศรีว ไลวิลาสดี เป็นศรีเมือง ขอบคุณค่ะ